ค่ะ ก่อนอื่นก็มารู้จักความหมายของการคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหาก่อนเนาะ ว่ามันคืออะไร แล้วก็จะเลือกยังไงนะคะ เขาบอกว่าปัญหาที่กำลังพิจารณาอยู่นั้น ประกอบไปด้วยรายละเอียดมากมาย ทั้งที่จำเป็นนะคะจำเป็นและไม่จำเป็นต่อการแก้ปัญหา เวลาที่เรียนไปเจอโจทย์ปัญหาหรือปัญหาในชีวิตประจำวัน หากนักเรียนจะแก้ปัญหานั้น นักเรียนต้องพิจารณาให้ดีก่อนว่า มันมีรายการไหนนะที่จำเป็นที่จะเอามาคิดหรือเปล่า อันไหนไม่จำเป็นให้ตัดออกนะคะ วิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งไหนมันจำเป็นและไม่จำเป็นเนาะ ทีนี้จะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างแชร์กับฉัน เขาบอกว่าห้องเรียนห้องหนึ่งในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 20 คน เพื่อเป็นการต้อนรับการเปิดเทอม ก๊วนเพื่อนรัก ซึ่งประกอบไปด้วยหนูนิก หนูแนน และหนูหน่อย ได้นัดกันไปรับประทานอาหารที่ร้านป้าแป๋ว ใกล้โรงเรียน และตกลงกันว่าไม่ว่าใครจะสั่งอะไรก็จะจ่ายค่าอาหารคนละเท่าๆกัน โดยมีรายการอาหารดังนี้ ก็จะมีอะไรคะ มีสลัดผัก มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวผัดทับทิมกรอบ ลอดช่องน้ำกะทิ น้ำมะนาว ชาเย็น และในรายการอาหารเนี่ย ก็จะบอกอะไรด้วยคะ บอกประเภทเนาะ บอกราคา อย่างเช่น ชาเย็น เป็นประเภทอาหารเครื่องดื่ม ราคา 15 บาท ทีนี้เขาบอกว่าแต่ละคนที่ไปน่ะ มีหนูนิด หนูแนน และหนูหน่อยเนี่ย 3 คนเนี้ยจะสั่งอะไรก็ได้ ไม่ว่าใครจะสั่งอะไรก็ตาม แต่การจ่ายต้องอะไรคะ จ่ายค่าอาหารคนละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนอยากทราบว่าทำยังไงถึงจะจ่ายค่าอาหารได้เท่าๆกัน นักเรียนต้องเอาอะไรมาพิจารณาบ้าง นักเรียนจะอะไรข้อมูลอะไรบ้างที่จำเป็น และข้อมูลอะไรที่ไม่จำเป็นในการนำมาพิจารณา ถ้าเวลานักเรียนหาว่าอยากทราบว่าจะจ่ายคนละเท่าไหร่อย่างเงี้ย สมมติว่ามีเงิน 500 บาทเนาะ มีเงิน 500 บาท จะแบ่งให้ 2 คนอย่างเงี้ย แบ่งให้ 2 คนคนละเท่ากัน นักเรียนทำยังไงคะ ก็เอา 500 ไปหารอะไร หาร 2 ใช่ไหมคะ ออกมาเท่าไหร่ ได้ 250 เนาะ อันนี้คือเท่ากัน ยกตัวอย่าง คือหาแบบนี้ คล้ายๆแบบนี้ แต่ทีเนี้ย ถามว่า แล้วจากสถานการณ์ล่ะคะ เนี่ย สถานการณ์เนี้ย หนูนิกหนูแนนและหนูหน่อยเนี่ยจะต้องจ่ายอาหารคนละเท่ากันเนี่ยนักเรียนคิดว่า มันมีข้อมูลไหนบ้างที่จะนำมา ใช้ในการแก้ปัญหา อ่ะ มาแต่ต้องมาดูก่อนว่าหนูนิกสั่งอะไรแล้วก็หนูแนนสั่งอะไรใช่ไหมคะเขาบอกว่าหนูนิกเนี่ยสั่งสลัด ผักกับน้ำมะนาวนะ สั่งสลัดผักกับน้ำมะนาวนะ ส่วนหนูแนนสั่งข้าวผัดกับชาเย็นส่วนหนูหน่อยสั่งก๋วยเตี๋ยวทับทิมกรอบ ทีนี้ ให้เราพิจารณาว่า เราจะทำยังไงถึงจะได้ ราคาอาหารทั้งหมดใช่ไหมคะเพื่อที่จะมาหาค่าอาหารว่า ใน3คนนี้จะต้องจ่ายคนละเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ว่าใครจะสั่งอะไรแต่เวลาจ่ายไหมคะต้องจ่ายเท่าๆกัน อ่ะทีนี้ มาพิจารณาเลยว่าอันไหนที่มันจำเป็นบ้างอ่ะให้ดู ในช่องนี้ลองบอกมานะคะว่าอันไหนที่จำเป็นที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาบ้างนะ ลองดูก่อนนะอันไหนจำเป็นเอ่ย อ่ะ ทีนี้ถ้านักเรียนดูแล้วนะคะนักเรียนจะเห็นว่า ข้อมูลที่จำเป็นที่ต้องการทราบก็คือราคาอาหาร แล้วก็รายการอาหารที่สั่งใช่ไหม ข้อมูล จำเป็น คือ ราคาอาหาร และ อะไรคะ รายการ ที่สั่ง ซึ่งมีอะไรบ้าง อันนี้คือจำเป็นนะครูแยกออกมาจากตรงนี้นะ ถ้าให้นักเรียนพิจารณาทำอะไรบ้างคะราคาอาหารและรายการที่สั่งนี่จำเป็นเนาะเพราะต้องดูว่าเขาสั่งอะไรไปบ้างแล้วก็ ราคาเท่าไหร่จำนวนเพื่อนในห้องทั้งหมดเอามาคิดไหมไม่คิด ชื่อเพื่อนที่ไปรับประทานด้วยกันก็ไม่คิดนะ จำนวนที่ไปทานอาหารด้วยกันก็ไม่นะ ราคาของหวานก็ไม่เกี่ยว ประเภทอาหารก็ไม่เกี่ยวชื่ออาหาร เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเนาะ ราคาเครื่องดื่ม และรายการของทางร้านก็อาจจะไม่เกี่ยว เนาะ สิ่งที่เกี่ยวคืออะไรคะ ราคาอาหารและรายการที่สั่ง นักเรียนต้องไปเอา รายการอาหารที่หนูนิกหนูแนนและหนูหน่อยสั่งเสร็จแล้วเอามาทำอะไรคะรวมกันแล้วก็หารด้วยอะไร เอาราคา รายการอาหาร ที่สั่ง รวมกัน ไหนคะ หารด้วย จำนวน 3 คนก็คือใครคะ หนูนิก หนูแนน และก็หนูหน่อย ก็จะได้เป็น ราคาอาหารที่ต้องจ่ายเท่าๆกันนะคะ อันนี้เป็นการพิจารณาว่าอันไหนที่ไม่จำเป็น เหมือนตรงนี้เนาะ ข้อมูลไหนที่ไม่จำเป็น เอ๊ะ เรามองว่าดูแล้วอ่ะ มันไม่เกี่ยวนะ เราก็ตัดทิ้ง อันไหนที่มันเกี่ยวก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ไปดูอีกอันนึง อันนี้ซึ่งเป็น ขั้นตอนที่ต่อจากการ พิจารณาข้อมูลที่จำเป็นในการแก้ปัญหา ก็คือการถ่ายทอดรายละเอียดของปัญหาในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ คือหลังจากที่เราคัดแยกข้อมูลที่จำเป็นออก แล้วก็ไม่จำเป็นออกได้แล้วนั้น ขั้นตอนต่อไปก็คือการถ่ายทอดรายละเอียดไปสู่การวิเคราะห์ในการแก้ปัญหา ซึ่ง เป็นไปได้หลายรูปแบบ หากผู้แก้ปัญหาเป็นบุคคลอื่น การถ่ายทอดอาจทำได้โดยการอธิบายข้อความ และอาจใช้แผนภาพประกอบ แต่หากการแก้ปัญหาเป็นคอมพิวเตอร์ การถ่ายทอด วิธีการแก้ปัญหาก็จะอยู่ในรูปอะไรคะ ของภาษาโปรแกรมนั่นเอง ทีนี้ มาดูตัวอย่างบ่อปลา บ่อเลี้ยงปลาของคุณนายสมศรี คุณนายสมศรีต้องการเลี้ยง เอ้ย ขอโทษค่ะ คุณนายสมศรีต้องการสร้างบ่อเลี้ยงปลา ลงพื้นที่ว่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ครูพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย สักครู่นะ ด้านนะ พิมพ์ผิด ด้านหลังบ้าน พื้นที่ดังกล่าวมีขนาด 15 คูณ 8 ตารางเมตร ปัจจุบันมีหญ้าขึ้นรกสูงประมาณ 100 เซนติเมตร จึงจำเป็นต้องจ้างคนงานมาตัดหญ้าให้เรียบร้อย ซึ่งคิดค่าแรงตามพื้นที่ตารางเมตรละ 10 บาท บ่อน้ำที่ต้องการสร้างเป็นรูปวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตร มีความลึก 1 เมตร ปูพื้นด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนทั้งพื้นสระและผนังด้านในของสระกระเบื้อง ที่นำมาปูมีขนาดแผ่นละ 3 คูณ 3 เซนติเมตร เมื่อสร้างบ่อเสร็จแล้วจะเติมน้ำจนเต็มและซื้อลูกปลาสีเหลือง สีแดง สีเขียวมาเลี้ยงเอาไว้อย่างละ 5 ตัว ซึ่งที่ตลาดนัดมีขายนะ ตัวละ 10 บาทนะคะ ทีนี้จากโจทย์ นักเรียนอาจจะเห็นโจทย์แล้ว โอ้ ทำไมเยอะจังนะคะ ไม่ใช่นะ จากโจทย์เนี่ย เราต้องมาดูก่อนว่า อันไหนที่เขาถาม อันไหนคือข้อมูลที่จำเป็น อันไหนคือข้อมูลที่ไม่จำเป็นนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะ โดยการแบ่งก่อน แบ่งพื้นที่ แบ่ง แยกข้อมูลให้มันเป็น ระบบเราถึงจะได้ลงให้มันถูกต้อง จากโจทย์เนี่ยนักเรียนเห็นเยอะๆแบบนี้เขาไม่ต้องการคำตอบค่ะ เขาต้องการ แค่ว่านักเรียนมีขั้นตอน มีการคิดวิเคราะห์ยังไง แยกยังไงนะคะ มาดูปัญหา จากโจทย์มาเนี่ย มีปัญหา อะไรบ้าง ปัญหาก็คือ 1 จะต้องจ่ายค่าแรงให้กับช่างตัดหญ้าทั้งสิ้นกี่บาท นี่คือปัญหาข้อที่1 2 ต้องซื้อกระเบื้องปูพื้นและผนังบ่อเลี้ยงปลาทั้งหมดกี่แผ่น อันนี้มาจากไหนปัญหาเนี่ยมาจากไหน ก็มาจากนี่แหละค่ะ มาจากโจทย์เนี่ย นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนต้องหาให้ได้ว่า ในโจทย์เนี่ยปัญหามันคืออะไร พอได้ปัญหาปุ๊บเราก็มาแยกเป็นปัญหา ต่อมาข้อมูลจากโจทย์ ปัญหา ปัญหาค่าแรงนะคะ ในการจ้างช่างตัดหญ้าเนาะ ต้องจ่ายกี่บาท ข้อมูลจากโจทย์เนี่ย ก็คืออะไรคะ เอาค่าแรงต่อหน่วยพื้นที่และขนาดของพื้นที่ หมายความว่าไง หมายความว่าปัญหาเนี้ย จะใช้ข้อมูลอะไรมาคิด จะใช้ข้อมูลอะไรจากโจทย์เนี่ย ใช้ข้อมูลไหนในการคิด ก็คือใช้ข้อมูลอะไรคะ ค่าแรง ต่อหน่วยพื้นที่แล้วก็ขนาดของพื้นที่เนาะ ต่อมาแนวคิดเชิงนามธรรมที่คำนวณคำตอบของปัญหา ก็คือมีวิธีการ หาคำตอบ หายังไง ก็คือเอาคำนวณอะไรคะ ค่าแรงทั้งหมดจากพื้นที่ทั้งหมด คูณ ด้วยค่าแรง ต่อ1ตารางหน่วยนั่นเอง ต่อมาปัญหาข้อที่2 ต้องซื้อกระเบื้องปูพื้นและผนังบ่อเลี้ยงปลาทั้งหมดกี่แผ่น ข้อมูลจากโจทย์ จะเอาข้อมูลอะไรมาประกอบล่ะคะ ต้องอะไรคะ เอาเส้นผ่าศูนย์กลางของบ่อ ความลึกของบ่อ พื้นที่กระเบื้องแผ่นหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาเขียนอะไรคะ แนวคิดที่ใช้ในการคำนวณใช่ไหม ก็คืออะไรคะ พิจารณาพื้นที่ ผนังบ่อ เนื่องจากบ่อเป็นทรงกระบอกและรูปคลี่ของพื้น ของผิวข้างของทรงกระบอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และพิจารณาก้นบ่อในรูปของวงกลม คำนวณพื้นที่ที่ต้องการปูกระเบื้อง ได้จากผลรวมของพื้นที่ผนังบ่อและพื้นที่ก้นบ่อหารด้วย พื้นที่กระเบื้อง1แผ่น พอจะเข้าใจไหม อ่านโจทย์แล้วหาปัญหาก่อน พอได้ปัญหาปุ๊บ มาดูปัญหานี้ ก็กลับไปดูโจทย์อีกครั้งหนึ่ง เราใช้ข้อมูลไหนจากโจทย์เพื่อมาประกอบในการหาคำตอบนะคะ เสร็จแล้วก็มาเขียนแนวคิดเชิงนามธรรมเพื่อหาคำตอบเนาะ ทีนี้ถ้านักเรียนพอจะเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำใบงาน ที่ครูให้นะ เอาขึ้นมาทำนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนให้กลับ มาดูอีกครั้งได้นะคะ โอเคเนาะ วันนี้ก็ ขอ จบการ อธิบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ